มานัดนี้เจอกับวูฟแทนตัน เอ้าทำไมไม่ให้ผมลงวะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอ้าอยู่ดีมันก็ skip มา เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะ เทนฮากบอกว่า ผมไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม เอ้ามีข้อเสนอยื่นมาแล้ว เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ไปดิอยากอยู่แมนยูอ่ะ เอ้า มียื่นมาอีกแล้ว เฮ้ยไม่ไปอยากอยู่แมนยู เนี่ยแล้วมันก็ไม่ให้ผมลงเลยเว้ยมันดองผมรัวๆเลยเนี่ยผมไม่ไปเนี่ย เนี่ยมันดองแบบดองมารัวๆเลยเนี่ย โอ้โห มียื่นบิดมาอีกแล้ว ไม่ไปอยากอยู่แมนยูต่ออ่ะ เอ้า อะไรเนี่ย ยูโรป้าลีกเป็นไงอ้าวตกรอบอีกเออสมหน้า โอเค นันนี้มันให้ลงไหมโอ้ ให้ลงแดงเดือด
There's a change for Manchester United.
What มาลงแดงเดือด มันสคริปต์มาให้ผมโคตรหลายแมตช์เลยจนมาเจอแดงเดือดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
Bruno Fernandes.
มา ฮึ บ
The attack looks promising,
ฮึบ ฮึบโอ้ย
but quick thinking defense.
อะไรเนี่ย ดูงองแงงงองแงงทุกคนเลย
Rashford.
เออไปบูโน่
Rashford, fine pass.
ไปล็อกยิงไหมมานี่เดี๋ยวยิงให้นี่ยิงโชว์ ไปไงล่ะเทนฮากยิงโชว์เลยไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมเหรอ เนี่ยยิงโชว์เลยเนี่ยเต้นท่าสเตอร์ลิตเลยเนี่ยเต้ยโศกเนี่ย
Well, as you can see, the defending is all over the place.
ดูฮะจังหวะนี้ นี่
That's far too easy for the attackers.
โล่งๆยิงเข้าไป
The goalkeeper's got absolutely no chance there.
นี่ เอิบเตียโก้คันดาร่าแทงมา
Let's see what they can do here.
วิดิอัส วิดิอัสให้
Tremendous
โจต้าโจต้าทำยังไงล็อกล็อกไหมเออส่งคืนเอ้า อู้สวยดี
keeper.
มา โอ้ยอะไรเนี่ยมามา ไปให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมใช่ไหมแต่จะล็อกหลบฟันได้ให้ดูไป
Give it away. Can he see?
บูโน่เอ้า เอ้า
I must say that was a
ทำไมไม่ยิงว่าบูโน่เมื่อกี้
The alarm bells were sounding.
อยาก assist เหรอ เออ
Scott McTominay.
เอาเอาสักอย่างเพื่อนสักอย่างมาบูโน่
Bruno Fernandes has it.
สักทีดิเพื่อนโอ้จ่ายอะไร เนี่ย
Well, he read it well defensively.
ฮึบโอ้ยซาร่า
And into the last twenty minutes.
เอ้ยมาที่ลูเบนดิอาส
What support these Liverpool fans have given the team, but time isn't on their side.
ฮึบ ฮึบ
They need a goal quickly.
มาที่เดียร์อีกครั้งเตียโก โรเบร์ตสันเปิดมาเฮ้ยอุ้ยสวย
Still trailing, but they're upping the pressure.
super save เด
Simple save for David De Gea.
เมื่อกี้มันทำดีจัดเลยนะลิเวอร์พูล เฮ้บ
Maguire.
ชึบมาไป
It's with McTominay.
ไปแม็กโทมิเน่เปิดอะไรแต่ ว่ายังได้อยู่ไปไปวิ่งหน่อยบูโน่บูโน่จะส่งช้าไปนิดนึงเออเอาโดนสวนมาอย่างวันนี้
Well, they have it again.
เฮ้บแม็กโทมิ เน่ยังได้อยู่
We're almost there. The final whistle nearly upon us.
โอ้ ติด
Have they done enough to secure victory?
เออ โอเค
Stuart, your take.
โอเปอร์สัน
Well, it's going to be a nervy end to this game, but if they do hold on, I think they deserve their
โอ้ยตักสวย มันมาแล้วเอ้ยเออจ้าโอ้ยสวยเด็กแก
Opportunity here. Oh, that's a fine save. And the substitution will occur now.
เออเออหมองมาแล้วชี่มา มามาเลเซียเออ
Malacia.
ไปไปจังหวะนี้จังหวะนี้ เราเร็ว
And one more out on the wing.
กว่าอยู่แล้ว เราเร็วกว่าอยู่แล้วต้อง เฮ้ย
That's a useful cross.
สวยนี่ทั้งยิงทั้งจ่ายไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมใช่ไหม
Security.
อืม ถามหน่อยเทนฮากผมไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมใช่ไหม โอ้แม็กโทมิเน่ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะเราอะ
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
เนี่ยดู ภาพช้าดู ภาพช้า เนี่ย เปิดไปแบบ โขกโล่งๆเลยเนี่ย นี
And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
่
It's a lovely goal.
โอ้โหสวย เอ้ใครวะเนี่ยแมตติแคชเหรอ
So the ball rolling again at two nil.
มาที่ฟาบินโยตักมาให้ลูเบนดิอาส ส่งคืนโรเบอร์สัน
Andrew Robertson.
โรเบอร์สันจ่ายมาเตียโก้ เตียโก้แทงมาให้ดิอาสเฮ้ย ระวังระวังโอเค
And Diaz has it. And just the tackle that was needed.
สวย มากอุบาเมเกรกราโนมา มาครึ่งสนามครึ่งสนามไปไป ไปจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วเออมาดี
That's useful play. To Robertson
มาดีวะ
once and for all.
เนี่ยดองผมถ้าไม่ดองยูโรป้าก็ไม่ตกรอบแล้วเนี่ยเทนฮากคุณเห็นหรือเปล่า
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
ดูเนี่ยลากมาแบบ speed แบบ จี๊ดจ๊าดแล้วยิง เข้าไปเสา
And he makes no mistake with the finish.
สองอ่ะคมๆ
He showed a lot of composure there.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
โถ ดู
Andrew Robertson.
ยี่สิบเจ็ดเกม ยี่สิบเอ็ด โกล ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม ถามจริง
Kökçü.
ปึ๊บ
And take it away.
มานี่ มา มา เปิดยาวๆมาหน่อยได้ไหม อยากวิ่งกัน ให้เทนฮากดูว่ะ
Five minutes left. And the pass not quite accurate enough.
อืม
And the throw in then.
ปึ๊บ สวย
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
ไป ไปลัชเช่ ลัชเช่ ไป ไป เพื่อน เอ
Wonderfully weighted pass.
อ หักกลับมาได้ไหมอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อุ้ยโอ้ย
And it might be.
ไม่ได้ว่าจะแฮตทริกสักหน่อย เฮ้ย เสียดาย อ่ะ เอาให้อยู่มาเลเซียสวย มา มาได้ไหมแรดฟอร์ด ไป
Rashford.
ฟานไดเหรอเพื่อน นี่ล็อกโชว์เลย ล็อกโชว์ฟาน ได
They need to stop him.
ขอแฮตทริกได้ไหมกู
Third opportunity.
อลิส่งมันเหนียวอะไรลูกสุดท้ายอะเพื่อน
And he clears it out of harm's way.
โอ้ แต่เกมก็น่าจะจบแล้วแหละคงไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละ ไอ้ไปเสียบซะหน่อย เฮ้ยตัดสวยแล้วฟอร์ด
Virgil van Dijk.
ไม่ ไป ขอ ได้ไหมจ่ายมานี่เออ
Oh, he's really opened up here.
ขอแฮตทริกก่อนจากได้ไหมอื มันเหนียวอะไรเนี่ย
Really cut out the keeper. And there goes the final whistle.
โอเค
Manchester United are the winners today anyway.
ก็ถือว่าได้อยู่นะ
What did you think of their performance on Tony?
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of extra impact, and the midfield completely dominated the game.
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนี่ผมมันก็ทีมก็ชนะ
It was a great
คุณคิดอะไรของคุณเนี่ย เทนฮาก ทำไม drop ผมตั้งหลายนัด เทนฮาก ผมไม่เข้าใจ คุณเป็นอะไร ดูเรตติ้ง แปดจุดเก้า โอเคฮะ นัดนี้เจอกับนิวคาสเซิล ดูซิว่าจะได้ลงไหม โอ้ย ได้ลงเฉยเลยวะ หลังจากที่โดนดองมายาวนาน มาครับพี่ มาครับพี่
Marcus Rashford.
โอเค ไป
Christian Eriksen now.
ไป เอริกเซน อุ้ย เอริกเซน
Rashford.
โอ้ย จ่าย แต่เมื่อกี้ จ่ายมาก็น่าจะออฟไซด์แหละ
High quality defending.
ไม่ได้เห็นเอริกเซนลงนานแล้ว น่าจะเจ็บมั้ง
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
มา มาเพื่อน สวย อ้าว
And that'll be offside.
โทษโทษโทษ
Very comfortable when in possession.
ฮึบ อู้ เอ้ยจาน
And trying to take their time, but not enough power on the ball.
เฮ้ย มันฟาวได้ไง จาน
Plays forward, and the break looks on.
ฮึบ เอ้ย
And it's with Isak.
อุ้ย สวยเด็กอะ
And a fine stop to turn the ball away.
เลิฟ ให้อุปาเมริกาโน่
Well, I thought that was a certain goal. If they do hold on to this lead, the keeper will be getting all the adulation.
เฮ้ย เออแอนโทนี ให้แอนโทนีไป โอเค มานี่มานะ ขึ้นเกมก็ไม่ได้ ไป เอาไปเข้านะ
Eriksen.
เอริกเซน โอ้ เอ้า ยิงแรงมาหน่อยพี่
Still reverberating.
เฮ้ย อึ๊บ
Just the clearance that was needed.
Well, that would certainly put the game to bed, but there's still a bit of time left here.
ชึบชึ บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Yes, so near indeed.
โอ้โหหลุด
But now they've got to concentrate on keeping their defence in shape.
หลุด โอเค
Oh, that
เด็กแอร์ยังมีเซฟมหัศจรรย์อีกแล้ว
A corner then, and with time running out,
เฮ้ย
they've got to ask questions.
เอ้ยโอ้ยสวยเขาเดียวบ้า ไป
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
ไป มีใครเร็วๆไหมมีใครเร็วๆไหมแอนโทนีมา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 เออ
The pass could do damage.
ไป ไปไปจังหวะนี้จังหวะนี้ขออีกสักเออนี่ยิงโชว์ยิงโชว์เทนฮากยิงโชว์เทนฮากเนี่ยดูไว้ชี้หน้าอะไรนี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้
Now, surely.
เอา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  ผมไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมไม่ใช่เหรอ ทำไมมา มาดีใจกับผมเนี่ย
Well, just look at this again.
ไม่เข้าใจ
The speed of the counter-attack is so impressive.
ผมไม่เข้าใจคุณ เลยจริงๆนี่ไฟก้อย
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
โชว์ด้วย ไงล่ะ
There's no stopping that. What a great finish.
ไม่ดูไว้ดูไว้ใส่ก้อยโชว์ครับ ทำหน้าบึ้งตึงแล้วนะเมื่อกี้
So two nil now.
เฮ้ย เนี่ย
Guimarães.
มันขึ้นว่าผมเล่นไปสามสิบสามเกมทั้งที่มัน
Murphy.
แม่งผมลงด้วยซ้ำอะไรของมันวะเนี่ย
Saint-Maximin has it. Bruno Guimarães.
เฮ้ยแม็กซิแมง
Saint-Maximin.
ในเกมมันเก่งนะแม็กซิแมง
Really good block. So a corner kick it'll be following the deflection.
เออตัว จริงมันก็เก่งแหละในเกมก็เก่งนะ เออ เข้ามา สวยคาเซมิ
Taking care of business defensively here.
โร่ ได้ไหม ได้ไหมอึ๊บ โอเคไม่เป็นไร เอ้ยสวยแอนโทนี
Good tackle. It'll be a throw.
เอ๊บ
Almiron. On to Saint-Maximin.
เอ้าพลิกสวยเฮ้ยโอ้
Can't miss, surely.
โอ้นาเด
Brilliant goalkeeping.
นาเดเซมาสจารย์อีกแล้ว มาแรดฟอร์ดมา จ่ายอะไรเพื่อนจ่ายเบาเบา
Well read to win possession back.
ทำไมจ่ายเบาอย่างนั้น
Saint-Maximin.
เนิบ เอ้ยตักสวยอีซักเอ้ย
Good pass. He's in behind.
โอ้โหเด
Denied by the keeper.
เดช่วยชีวิตอีก แล้ว
Well, what more can you say?
โอ้
That's goalkeeping at its very best.
เซฟมหัศจรรย์ทั้งชีวิตจริงนะในเกมเลยนะเด เฮ้ยนิกโป๊ปมันมา ด้วยวะ
Trying to deliver it accurately.
เฮ้ย เฮ้ยลองยิงไกลดูดิอึ๊บโอ้ถึงไหมวะ
Well, time for composure on the
ถึงไหม ไม่ถึง โอ้โห โอ้ว่าจะยิงไกลแบบเวลูนี่ลูกนั้นซะหน่อย โอเค ครับ
And there it is, the final whistle, a result to please Manchester United fans around the world.
โอเคครับ ผมเดี๋ยวเกม นี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้ว
What did you think of their performance as a whole?
กันนะครับเดี๋ยว part หน้าจะเกม
Well, Derek, it's a comfortable win in the end.
จะเป็นยังไงต่อไปก็
Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
มารอ ติดตามชมกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็
It was a really good result for them here today.
ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ